ใกล้ๆกันเสียงมันออกมาจากจุดมองเดียวกันแล้วก็ร้องดังๆเด้อ ก่อนสิร้องอ้าวบางแห้งด้วยสามสี่ อ่าพอกันมาเนี่ย เทียบเสียงเราก่อนให้เล่าที่ตรงกันตามอายเสกด้วย เงียบๆก่อนหามน้อง
เรา เรา
ร้องเพลงมันเสียงดังสิร้องมันก่อนถือบ่ถือซ้ำมันก่อนแต่ว่ามันเสียงดังฟังชัดๆเอา
สามสี่
เราอาสา พัฒนาใจเลิศมาและสามัคคีเราร่วมจิตอุทิศชีวิตพลีทำความดีเพื่อพี่น้องของไทยแม้ห่างไกล
ดัง
ไม่ท้อถอยถึงยอดดอยสู่เทียมเทียมฟ้าเราบากบั่นฝ่าฟันไปหาร่วมพัฒนาด้วยเมตตาอารีสายลมหนาวเข้าลมฝนในกมลเราแสนเยือกเย็นแสนอบอุ่นในบุญที่บำเพ็ญความลำเค็ญก็มาลายหายไป ชาวค่ายอาสาสมัคร เรารักงานกิจการสังคม เรานิยมมุ่งกระทำกันแต่ความดี เรามาจากแดนไกลมีน้ำใจ สามัคคี เราต่างมี ใจมั่นร่วมกันทำงานร่วมงานชาวบ้านร่วมการกินอยู่ เราร่วมเชิดชูไม่ว่างานไหนไหน เรารวมกันอยู่ เราทำกันไป เสร็จงานเมื่อไรสบายใจเฮฮา ยิ้มเถิดยิ้มเถิดมายิ้ม ยิ้มแย้มแจ่มใส ยิ้มสนุกสุขใจขอให้สวัสดีสวัสดี สวัสดีค่ะ
โอเคเดี๋ยว